โอเดสละ
เจ้า ปี้ว่า
น้องอยู่ต๋ามนี้ น้องฮู้ก่อว่าอัน
อ๋อ น้องอยู่นี่เมินละปี้
เออ
แป๋งบ้านอยู่นี่เมินละ
ตี้ไหน ไปขายหวยได้ตี้ไหนพ่อง ปี้จะไปขายหวย
ปี้ไปขายหวย
ไปขายตี้ไหนได้พ่อง
ก็ขายไหนก็ได้ก่ะปี้
โห
ปี้ กำไรมันน้อย กำไรมิ่นนะ
ปี้จะไปขายหวย
บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นเดือดร้อนเนาะ ว่าใบละ 80 ไปขาย 90 ไปขาย 100 จาวบ้านก็เดือด กำไรน้อย บ่ขายอะปี้
โห
จะขายเยียะหยัง
ปี้จะไปขายหวย
ก็จะไปขายเยียะหยัง ทำอาชีพอื่น
เออ
ก๊าขายอย่างอื่นปี้ ขายหวยบ่โอเคปี้ กำไรมันน้อยปี้
อ่ะ เอานำละ
มันต้องเซาะทำเล
ปี้ถามว่าแถวนี้อะ เปิ้นขายหวยกั๋นตี้ไหน
โอ้ ก็เตื้อปี้ซื้อตี้ไหนอะ
อุ้ย โอเดส
ตี้ไหนเปิ้นก็มีขายนะก้า ตั๋วจะไปขายเยียะหยัง บ่ต้องทำอาชีพ
กูบ่ฮู้ตี้ ปี้บ่ได้อยู่ต๋ามหมู่นี้ ปี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าเปิ้นขายกั๋นตี้ไหน เอ้ย
วันตี้ 15 เขาตั้งแผงละอะ วันตี้ 15 ตั้งแผงละ อันก็วันสิ้นเดือนจะขึ้นวันตี้ 1 ก็ตั้งแผงละ ก็มีขายทั่วไป แต่หนูบ่ส่งเสริมปี้ หนูบ่เห็นตวย
เออ อ่ะ กูฮู้ละ มึงบ่ส่งเสริมหื้อกูขายหวย
ปี้ก๊าขายอย่างอื่น
เดี๋ยวก่อน
กำไรมันน้อย
ปี้จะเอาหวยไปขาย ไปขายตี้ไหน
เฮ้ย ก็ปี้มีลูกก๊าก่อ ตี้ไหนเปิ้นก็ขายแล้ว ในเว็บก็มีเนาะ โฆษณาก็มี มือถือก็มีเนาะแผงเปิ้นก็ตั้งขาย
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
บ่ต้องขายปี้
อ่ะ เอาบ่เอาขายก็ได้
อ่ะ บ่ขายอ่ะ
ใผพ่องซื้อหวยบ่าเดี่ยวเนี่ย
ใผซื้อหวย
เออ ใผพ่อง
ใผจะมาซื้อ ก่ำลังออกนี่
ก็ต๋ามหมู่นี้
เปิ้นช้ำใจ๋กั๋นปี้
เออ
ใผจะมาซื้อหวย จะไปขายหื้อใผ แล้วใผจะซื้อ ถ้าจะมีคนซื้อ ใก้วันหวยออกปุ๊บเปิ้นซื้อกั๋น ใผมาซื้อต้นเดือน หวยก่ำลังออก ใผมาซื้อสิ้นเดือน
โอ้ย โอ้ย
หวยออกไปแล้ว ใผมาซื้อ เปิ้นก่ำลังช้ำใจ๋กั๋นปี้
โอ้ย จะขายหวย เฮ้ย จะขายหวยหลวงเนี่ย
จะขายหวยรัฐบาลนี่
เออ
ก็เรื่องของปี้จะขายหวยอะ
โอ้ย กูจะขายหวย มึงก็ว่าบ่ส่งเสริม
มันบ่ดีปี้
เปิ้นถามว่าใผซื้อหวย มึงก็ว่า
เกินราคา
ทั่วไป คน เอ้ย
หวังดีกับหวย หวังรวยกับป้อเมียบ่โอเคปี้
มึงบ่เข้าใจ๋กูเฮ้ย กูเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ยกูมีหวยหลวง กูจะเอาหวยหลวงกูไปขาย
กับปี้แดงก็ซื้อเหรอ แต่มันก่ำลัง หวยก่ำลังออก เขาจะไปมี
กูถูกหวย
เขาบ่ได้มีตังค์ซื้อ ฮะ
กูถูกหวยปี้ มึงถูกหวย ถามมึงว่าต๋ามหมู่เนี้ย เอาหวยไปขายได้ตี้ไหน มึงก็บอกว่าบ่หื้อกูขายหวย ถามว่าเปิ้นซื้อหวยกั๋นตี้ไหน มึงก็ว่าคนซื้อทั่วไป เจ็บหัว
ก็นึกว่าปี้สาวจะประกอบ
ปี้ถูกหวย จะเอาหวยไปขายตี้ไหนเปิ้นฮับซื้อพ่อง ถูกหวยลอตเตอรี่ หวยหลวงเนี่ยหนึ่งใบ เฮ้ย สมอง 70
นึกว่าจะก๊าขายหวยอะ
ไปก๊าไปเก๊อหยัง กูจะเอาหวยไปขาย
นึกว่าจะถามทำเลน้องเนี่ย
ไปทำลงทำเลหยัง ถูกหวย มึงก็ฮู้แล้วว่ากูถูกหวยหนึ่งใบ จะเอาไปขาย
ปี้สาวอู้บ่เคลียร์หรอก
บ่เคลียร์ตรงไหน สมองมึงน่ะ 70 อู้ไปหน้าติ๊กๆ อะ
ปี้ต้องบอกปี้ถูกหวย เอาไปขึ้นเงินตี้ไหน หาว่าไอ้ขายหวยอย่าน้องก็
ก็มึงก็ฮู้แล้วว่าปี้ถูกหวยอะ แล้วแต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าไปขึ้นตี้เงินตี้ไหน ไปซื้อตี้ไหน เปิ้นซื้อกั๋นตี้ไหน เปิ้นขายกั๋นตี้ไหน ขายเนี่ยหมายถึงว่ากูจะเอาหวยไปขาย เอาเงิน ซื้อเนี่ยหมายถึงว่าเปิ้นฮับซื้อตี้ไหน เฮ้ย สมอง 70
ปี้ว่าจะซื้อจะขาย
รำคาญ
บ่ใจ้ว่าเอาเงินไปขึ้นหวย
เฮ้ย